สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นะครับซึ่งเป็น วันที่ 9 และวันที่ 10 11 12 นะก็น่าจะเป็นวันหยุดชดเชยด้วยนะก็หยุด 3 วันครับช่วงนี้ก็ หลายๆคนอาจจะไปพักผ่อนหลายคนอาจจะมีภารกิจหลายๆคนอาจจะกลับบ้าน ภูมิลำเนานะครับ ในประเด็นนี้วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอย่าประมาท ใน5สถาน <laughs> อย่าประมาทใน5สถานนะครับ ทำไมอ่ะเพราะว่าคนทุกวันนี้มันโอ้ยเนาะ สัญจรเดินทางขับรถขับลานี่บางคนนี่แบบเหมือนกินยาบ้ายาม้ามานะบางคนเหมือน วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนมาบางคนเหมือนตาเหม่อลอยบางคนขับรถไม่ดูสนใจหน้าอินหน้าพรมเร่งตะพึดตะปือเร่ง สะบั้นหันแหลกนะ <laughs> เวลามันเผลอมันพลาดมาก็เกิดอุบัติเหตุทั้งเราและเขาด้วยนะคือมันก็เนี่ยครับคือความประมาทมันยังมีอยู่วันนั้นวันนี้ก็จะมานำเสนอ อย่าประมาท5สถานหนึ่ง ประมาทในวัยอายุคนเรายังคิดว่าอายุยังน้อยอยู่ไม่เป็นไรหรอกทำเมื่อไหร่ก็ได้อายุยังน้อยอยู่รักษาสุขภาพเมื่อไหร่ก็ได้ อายุยังน้อยอยู่กินอะไรก็ได้อายุยังน้อยอยู่ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ นี่แหละครับไอ้คือประมาทในวัยเนี่ยมันคิดว่าอายุน้อยเนี่ย แต่อย่าลืมว่าในโลกปัจจุบันนี้มันไม่มีอายุน้อยอายุมากนะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีอายุมากอายุน้อยเมื่อก่อนนั้นคนเป็นโรคร้ายแรงนะเช่นโรค ที่รักษายากที่สุดก็คือมะเร็งนะเป็นโรคฮิตด้วยครับ อายุน้อยก็เป็นมะเร็ง อายุมากก็เป็นมะเร็งสมัยก่อนคนอายุกลางขึ้นไปหรือว่าอายุแก่ๆถึงจะเป็นมะเร็งแต่ทุกวันนี้เด็กๆก็เป็นมะเร็งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือประมาทนะโรคภัยไข้เจ็บอันที่สองก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายการอยู่การกินการใช้ชีวิตความโลดโผนนี่แหละมันก็ต้องระมัดระวังนะนี่คือประมาทในวัยนะอันนี้คือประมาทกับอายุนั่นแหละครับสอง อย่าประมาทในบุญกุศล บางคนคิดว่า อายุมากแล้วค่อยเข้าวัดฟังธรรม อายุมากแล้วค่อย ปฏิบัติสมาธิภาวนา อายุมากแล้วค่อย ให้บุญให้กุศลหรือว่าใส่บาตรใส่ อะไรต่างๆทำบุญทำกุศลแต่จริงๆแล้วการทำบุญทำกุศลนั้นน่ะมันไม่เลือกว่าเราอายุเท่าไหร่ยิ่งเราทำน้อย ยิ่งเราทำตอนที่อายุน้อยอายุเป็นเด็กเนี่ยยิ่งเพิ่มพูนนะ การทำบุญเหมือนการสั่งสมบุญสั่งสมบารมีนะก็บางครั้งการนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยก็ทำให้เรานั่งบ่อยๆ มันก็ทำให้เราเกิดปัญญานะเกิดปัญญา จิตใจก็เบิกบานจิตใจก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจก็มีเมตตานะนั้นก็ อย่าประมาทในบุญในกุศล บางคนถึงขนาดว่าบุญไม่มีกรรมไม่มีนั่นแหละบุญไม่มีบาปไม่มีนั่นแหละแต่จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันมีบุญมีบาปนะมันมีบุญมีบาปอยู่ครับอันที่สามอย่าประมาทในสุขภาพที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นนะว่าสุขภาพคนเรานั้นนะไม่แน่ไม่นอนเห็นกันอยู่ระหลัด วันรุ่งขึ้นบอกว่าตายแล้วอย่างเงี้ยนะ บางคนเนี่ยคุยกันอยู่ดีๆนะวันรุ่งขึ้นตายแล้ว ตายแล้วมันเอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับ ตายแล้วชื่อเสียงก็ไปไม่ได้ลาภยศก็เอาไปไม่ได้เงินทองก็เอาไปไม่ได้ ไม่เกิน3 ปีฮะคนก็ลืมแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความยิ่งใหญ่อะไรเท่าไหร่ก็ตามเถอะเกียรติยศชื่อเสียงเท่าไหร่3 ปีคนลืมแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาเรื่องสุขภาพพลานามัย ให้มันแข็งแรงและช่วงที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เนี่ยก็ทำคุณประโยชน์ให้กับโลกให้กับองค์กรให้กับหน่วยงานให้กับสังคมไว้บ้างนะคนก็จะบอกว่า อยู่ก็ให้เขารัก จากไปก็ให้เขาคิดถึง ให้เขาคิดถึงอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะไม่ใช่อยู่ก็ให้เขาสาปแช่ง ไปก็ยิ่งทำให้เขาสาปแช่ง <laughs> นะก็ต้องทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีกับองค์กรในหน่วยงานในสังคมบ้างนะครับ แล้วก็สี่ก็คืออย่าประมาทในเวลา เวลาเนี่ยมันไปเร็วมากนะครับเวลาหมดแล้วหมดเลยไม่สามารถที่จะใช้เงินทรัพย์สินเงินทองซื้อกลับมาได้เลยรวยขนาดไหนก็ซื้อเวลากลับมาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นความเกิดความเจ็บความแก่ความตายนะหรือว่าแม้แต่ว่าอะไรที่เราควรทำเรายังไม่ทำอะไรเราคิดว่าเราจะทำเรายังเอาไว้ก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีเวลาก็ให้ทำเช่นทำคุณงามความดี การให้อภัย การพูดจาด้วย มัทุรสวาจาคำพูดดีๆการให้เกียรติกัน ความรักความสามัคคี ความเสียสละอะไรต่างๆเหล่านี้นะความเมตตาเกื้อกูลเกื้อหนุนต่อกันเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สังคมขาดนะ แม้แต่โลกปัจจุบันนี้ก็โหยหาสิ่งเหล่านี้นะก็ เวลาสำคัญมากนะครับ แล้วก็ประการที่ 5 ก็คือว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิต หลายคนประมาทในการใช้ชีวิต หลายคนประมาทในการ ทำให้ชีวิตตัวเองนะสั้นลงเนาะ ไปลดทอนมันไปกินไปดื่ม บางคนก็อย่างที่บอกแล้วนะครับ ขับรถด้วยความคึกคะนองขับรถด้วยความหวาดเสียวขับรถด้วยความแบบ เร่งรีบบางครั้ง ไปลืมว่า สิ่งเหล่านั้นมัน เป็นอะไรเทคโนโลยีนะเราไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเอานะชีวิตนี้มีค่า ชีวิตนี้มีค่า แต่ถ้าเราไม่เห็นค่าของมันชีวิตเราก็ไร้ค่าเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทใน5สถานครับก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะ รักษาสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเพื่อเป็นประโยชน์กับโลกเป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์กับองค์กรต่อไปครับสวัสดีครับ